เล่าเอาเล่าเอา ฝนมาแล้ว แม่นเบิดเลยบ่มีอย่างเกินเลยนี่ ฮึบ สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดียามแลงจ้ามา ไม่ใช่ได้ยินเสียงน้ำโตน <laughs> มาพาพี่น้องมาเก็บผักจากมือมากันน้องอยู่สองคนเก็บผักเสี้ยน เสี้ยนป่าหรือเสี้ยนดงเนาะ ที่แต่ที่เคยเก็บไปคั่นไปดองอะจ้ะดอกสีม่วงจ้ะมันมีสามสีมันมีสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีขาวดอกสีม่วงนี่เป็นเสี้ยนป่าหรือเสี้ยนดงจ้ะนี่ ส่วนดอกสีขาวเป็นเสี้ยนบ้านจ้ะส่วนดอกสีเหลืองเป็นเสี้ยนผีอันนั้นเอาไว้ทำยาจ้ะนี่ เยอะมากเมื่อสติ๊กมาหาปลาสติ๊กเห็นโอ้ผ่านไปบุกี่มือมาเกือบแก่ออกดอกเบิดเลย ก็เลยชวนลูกมาเก็บไปดอง ไปเริ่มไปทางพุทธใกล้หลายทางพุทธ อืมออกดอก แก่ แก่ไวขนาดเลย นี่จ้ะ น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อนี่เด้อมันจะมีดอกสีม่วงเด้อจ้ะนี่ ใบเป็นขนๆ โอ้เกือบแก่ไปแล้ว ออกดอกหมดแล้ว เป็นป่าเป็นดงอยู่พี่น้องกู แม่นหมดเลย มือน่ะยังเป็นน้อยๆต้นน้อยๆอยู่มือนะ เยอะมาก เยอะมากพี่น้องกู ใช่หมดเลย เป็นดงอยู่ โอ้ยฝนก็สิตกพอฝนมาถึงแล้ว แม่นหมดเลยนี่เด้อผักเสี้ยนป่า บ่ต้องซื้อต้องแลกพี่น้อง อยากกินก็มาเก็บเอา ก็เอิ้นอย่างตรงนี้ ริมเขื่อนบ่น้องอยู่
ริมเขื่อนจ้ะ
บ่แม่นข้างทางเนาะ
เขื่อนปากหยา เขื่อนปากหยา อำเภอปลายพระยาของเรา
สวยบ่
สวยมาก
สวยมากเลยนะ
เพิ่นได้ฝนดีเดะ แก่เร็วคัก
เอาเอาเล่าเอา ฝนมาแล้ว แม่นเบิดเลยบ่มีหยังปนเลยนี่ ฮึบ
พู้นนะ กำเอาเทื่อละสิบยอดพู้นเด้อจ้ะ <laughs>
บ่มีอย่างอื่นปนแล้วเนาะมีแต่ ผักเสี้ยนนี่แล้ว
แนมขึ้นไปงามงาม ดอกเพิ่นสีชมพู
เนาะ สีม่วงซั่นดอก
สีม่วงบ่
พี่น้องสับสนขนาด
ฮะตาบอดสีแล้วบัดนี้
มาพี่ ทางพี่มาทางพี่ ยอดอวบๆ
อ่ะให้อีถือถุงตามหลัง
ได้หลายแล้ว ดี จ้ะ
อืม
เยอะมากที่สวยๆมาเดี๋ยวให้น้องอิวซอยเก็บเดี๋ยวค่อยเมือพาพี่น้องเมือขั้นอยู่เฮือนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวซอยกันเก็บกับพี่น้องพวกที่อ่อนๆเยอะมาก พี่น้องจ๋า เก็บเต็มถุงแล้วสิพากลับขึ้นมาสติ๊กมาเห็นผักเสี้ยนผีพอดีได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยจ้ะความแตกต่าง พี่น้องถามมาเสี้ยนผีเป็นอะไร นี่พี่น้องมันแตกต่างกันด้วยจ้ะ นี่อ่ะเบิ่งกระคักก่อน นี่ไง นี่จ้ะผักเสี้ยนผี ลักษณะต้นเพิ่นจะเป็นแบบนี้จ้ะ เห็นดิ ดอกก็จะเป็นสีเหลืองจ้ะเสี้ยนผี หมากเมือกคือกันนี่ดิ หมากเพิ่นก็คล้ายๆกันเนาะยาวๆ นี่จ้ะดอกเพิ่นก็แต่อันนี้เสี้ยนป่าหรือเสี้ยนดงนี่ เป็นแบบนี้จ้ะสีก็ต่างกันอยู่เนาะจ้ะเห็นดิ ดอกสีขาวค่ะเสี้ยนเสี้ยนบ้านจ้ะ นิยมปลูกเอาไปคั่นขายตามท้องตลาดเนาะ เสี้ยนบ้านค่ะอันนี้เสี้ยนป่าอันนี้เสี้ยนผีจ้ะพี่น้องโชคดีมากเลยสติ๊กก็อยากหามาเปรียบเทียบอยู่จ้ะแต่หาบ่เจอ บัดมาเลยขึ้นมาย่างขึ้นมาเลยมาเจอจ้ะก็เป็นความโชคดีเนาะนี่จ้ะเสี้ยนผีเพื่อนจะเอาไปทำยาด้วยจ้ะ ส่วนเสี้ยนป่ากับเสี้ยนบ้านเนี่ยเอามาดองกินได้จ้ะเสี้ยนผีกินบ่ได้เด้อพี่น้อง เอามาดองบ่ได้แต่ว่าเอาไปทำยาหันได้อยู่จ้ะสรรพคุณทางยาจ้ะ ไปบัดนี้เราก็จะ กลับบ้านไปทำดองกันจ้าบัดนี้ พี่น้องยืนขึ้นมาพอมาเห็นสายลุงโอ้โอ้บ่ซี่บ่ซี่
<laughs> สวยมาก
<laughs> โบราณเพิ่นว่า
เคยเป็นดงยาวเลยจ้ะนี่
ถ้าซี่นี่จกดากดมนิ้วสิกุดเพิ่นว่า ซี่สายลุง
เอ้ ย โอ้วงใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวถ้าถ้าเบิ่งอีกหน่อยนึงเนี่ยเพื่อนอาจจะชัดกว่านี้แม่
ฝนเพิ่งหยุดตกนะ
แม่นี่จ้ะ สวยมากน้องอิ๋วแบบ บรรยากาศมันได้นะจ๊ะเพราะว่าถ้าเกิดมาเห็นภาพจริงๆนะมันจะสวยมาก ฮะ
แถมวิวก็สวยอีกตรงนี้
วิวก็สวยอีกโอ้ย
เป็นเขา กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เจ้าติ๊กเอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อจ้าผักเสี้ยนต่อไปเราก็เอามา คั้นกับเกลือเพื่อเอาน้ำขมเหม็นเขียวมันออกจ้ะ ขยำเบาๆจ้ะ ใส่เกลือ เพื่อให้ผักสลดลงนิดนึงก่อนที่เสียไปดองจ้ะ เป็นกำมังถุงบักใหญ่แต่ถ้าคั้นเลย เดี๋ยวก็ได้นิดเดียวจ้ะ ทำกินได้จ้ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะบ่ได้สวมถุงมือเด้อ ใส่มือเปล่าๆเลย สติ๊กทำกินเองเด้อจ้ะ เห็ดเพาะเฮายังบ่แกงจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไว้มารวมตัวกันหลายๆคนจะแกงสู่กันกินจ้ะ เราก็จะคั้นให้ผักสลด นวดเบาๆจ้ะกับเกลือ ใส่เกลือลงไปแล้วก็นวดเบาๆผักมันก็จะเริ่ม สลดสลดลงจ้ะยุบยุบลง น้ำเขียวๆเริ่มออกมา นี่ ผักลิ้นฟ้าดองของเราก็เป็นเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวมือใหม่สติ๊กจะพาพี่น้องชิม แซ่บแซ่บเลยสติ๊กชิมเลย เดี๋ยวมือใหม่จะพาเอาออกมากินจ้ะ นี่ เรียบร้อยคราวนี้ก็เดี๋ยวสติ๊กจะเอาไปล้างจ้ะล้างเอาน้ำเกลือกับน้ำเหม็นเขียวนี่ของมันออกจ้ะล้างจากสองน้ำจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้า ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปเราก็ มาปรุงเครื่อง เครื่องก็มีเกลือ แล้วก็ข้าวเหนียว จีจี้ นี่จ้ะ ข้าวเหนียวก็เอาจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อกี้เราคั่นเลยเนาะ รอบนี้เราจะแค่ขยำขยำจ้ะ ถ้าเราเอาผักไปตากแดดก่อนนะ เราบ่ต้องมาคั่นน้ำออกก็ได้เด้อจ้ะ เราสามารถคั่นปรุงแล้วก็ดองได้เลยจ้ะ ขยำขยำขยำ แค่นี้ก็เป็นแล้วจ้ะพี่น้อง ดองง่ายๆ มาใส่กระปุกจ้าแบบนี้ นำมาใส่กระปุกจ้า เดี๋ยว ถ้าดองใกล้เป็น เดี๋ยวน้ำจะออกมาอัตโนมัติเลยจ้ะพี่น้อง เห็นแห้งๆแบบนี้ถ้าเบิ่งเด้อ บัดเวลามันเป็นสามมื้อจ้ะพี่น้อง น้ำจะออกมาเองเลย แต่ถ้าพี่น้องสิเติมน้ำซาวข้าวหรือน้ำลงไปนิดหน่อยก็ได้เด้อจ้ะ แต่ส่วนตัวสติ๊กว่าแนะนำว่าบ่ต้องเติมจ้ะ เดี๋ยวมันจะออกมาเอง ยกเว้นพี่น้องจะใส่น้ำซาวข้าวนิดหน่อย แล้วเราก็กดๆลงไปให้แน่นๆ โอ้ ถุงบักใหญ่ยุบ ยุบเหลือนิดเดียว น่ะ ตอนแรกน้องอิ๋วว่าสิพอติแม่ว่ากระปุกเหมือนมันเล็กนะ นี่
พอดีเลย เผื่อน้ำออกมาเดี๋ยวออกมาแล้ว
เวลาเริ่มเปรี้ยวน้ำก็จะออกมาอีก นี่ก็เริ่มออกมาละ นี่ นี่เป็นอันว่าเรียบร้อย เก็บผักเสี้ยนมาดองไว้กิน ง่ายๆจ้ะ ผักข้างทาง
ถุงมากใหญ่
ที่ไม่ต้องซื้อ
เก็บมา เลยได้กระปุก
พอดีซ้ำนี่แหละ เอ็ดหลายมันกินบ่ทันมันสิบ่แซ่บ เอ็ดซ้ำนี่พอ เอาเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องไปเก็บผักมาดอง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสติ๊กเนี่ยเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า